ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียน วันนี้นะคะมิจะให้เด็กๆเนี่ยนำความรู้เรื่องการระบายสี Oil Pastel มาใช้นะคะ อ่ะ ในมือของมิสเนี่ยจะมีสีทั้งหมด ห้า สีนะคะ เราจะเริ่มที่สีเหลือง เอ้ย สีส้มนะคะ เบอร์ห้า เบอร์สี่ เบอร์สาม แล้วก็เบอร์สอง จากนั้นก็เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ เด็กๆเตรียมไว้นะคะ อ่ะ เตรียมสีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็คือเตรียมสำลีค่ะนะคะ เตรียมสำลี เตรียมกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็เตรียมกระดาษวาดเขียนนะคะ สมุดวาดเขียนเด็กๆแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายตอนระหว่างสอนให้ให้ดูนะคะ ว่าแบ่งสี่ส่วนทำอย่างไรนะคะ อ่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเราทำแบ่งสี่ส่วนแล้วเราใช้เพียงส่วนเดียวนะคะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ ด้านซ้ายบนสุดก่อนนะคะ อีกสามส่วนที่เหลือนะคะ อีกสามส่วนที่เหลือนะ เดี๋ยวไว้ทำงานอื่นๆต่อไปนะคะ อ่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ บนสุดมิจะเริ่มที่สีส้มนะคะ สีส้มเบอร์ห้านะคะ เรียงลำดับมาเลยค่ะ นะ เราจะนำความรู้จากการระบายสี เอ่อ ไล่น้ำหนักสีเข้มไปหาอ่อนนะคะ เริ่มเลยนะคะ สีส้มเบอร์ห้านะคะ ระบายจากริมบนสุดมาเลยค่ะ ชิดเส้นระบายเข้ม ระบายไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะ ระบายเข้มๆไล่มาเรื่อยๆนะคะ แตะริมมาเลยค่ะ ออกแรงนิดนึงนะคะ งานนี้เราจะระบายแค่พื้นก่อนนะคะ ในคาบเรียนที่หนึ่งนี้นะคะ ในคาบเรียนที่สองเดี๋ยวมิจะให้นำเอาส่วนพื้นนี้ไปใช้งานต่อค่ะนะคะ เราระบายลงมาแล้วเราก็กะว่าเราจะเหลือพื้นที่เอาไว้สำหรับอีกสี่สีนะคะ เบอร์ห้าเก็บ ตามด้วยเบอร์สี่ค่ะ ระบายทับลงไปที่เบอร์ห้านิดหน่อยนะคะ ระบายทับไปที่เบอร์ห้านิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ ระบายไปเรื่อยๆค่ะ ระบายไปทางเดียวกันนะคะ สักประมาณสองชั้นนะคะ ออกแรงนิดนึงนะคะ ออกแรงนิดนึง เราจะไม่ระบายเบาๆมือ เหมือนกับตอนที่เราเรียนตอนนั้นคือเราหัดทำนะคะ เราก็ค่อยๆเกลี่ย ค่อยๆทำไปนะคะ แต่ทำงานที่นี้เราเอาออกแรงได้เลยค่ะ นะคะ ออกแรงนิดนึง ให้ได้สีเข้มๆนะคะ อ่ะ เบอร์สี่เก็บ ตามด้วยเบอร์สามค่ะ นะคะ เบอร์สามนะคะ เด็กๆอาจมีสีไม่ตรงกับมิสนะคะ เด็กๆก็ใช้สีตามที่เด็กๆมีได้เลยนะคะ ก็คือพยายามเรียงจากสีเข้มลงมาหาสีอ่อนนะคะ ให้มันออกโทนสีส้มค่ะ มันอาจจะมีช่องว่างของกระดาษปรากฏอยู่นะคะ มิเอาสีเบอร์สามเก็บแล้วนะคะ ตามด้วยเบอร์สองค่ะ ระหว่างระบายนะคะ ถ้านักเรียนกดหนักสีมันหักก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็เก็บสีไว้นะคะ ส่วนที่หักยังใช้งานต่อได้นะคะ ถึงแม้มันจะหักก็เก็บเอาไว้นะคะ เพราะเราออกแรงเราอาจจะกดหนักจนกระทั่งสีหัก นะคะอ่ะ สีเหลืองเบอร์สองเสร็จแล้วค่ะ เก็บ ตามด้วยสีขาวนะคะ สีขาวเบอร์หนึ่งนะคะ สีขาวเบอร์หนึ่งนะคะ เราก็จะเริ่มระบาย ทับไปที่สีเหลืองเหมือนกับตอนที่เราระบายกลมๆนั่นเลยนะคะ ที่เราระบายวงกลมนะคะ ให้มันเป็นทรงกลม ทับสีเหลืองเล็กน้อย แล้วก็ ระบายมาที่กระดาษขาว อ่ะ นะเก็บสีเหลืองก่อนเก็บแล้วก็อาจจะเช็ดสีขาวเช็ดหน่อยหนึ่ง สีขาวก่อนเก็บเช็ดหน่อยนะคะ อ่า จากนั้นเรามาเตรียมที่กระดาษ เอ่อ สำลีค่ะ นะคะ สำลีนะคะ ก็จัดการจับให้มันเป็นก้อนแน่นๆนะคะ จับแน่นๆนะ อ่า จากนั้นเด็กๆก็ กำมันจับมันแน่นๆ แล้วก็จัดการ ฝนมันลงไปนะคะ บริเวณที่สีขาวก่อนนะคะ ฝนกลมๆอย่างนี้ค่ะ แบบนี้จะช่วยให้สีมัน กลมกลืนเข้าหากันนะคะ เนี่ยสีมันจะกลมกลืนเข้าหากันเห็นไหมคะ นะคะ ออกแรงค่ะ ออกแรงนะคะ อย่าเบามือนะ ถ้าเราเบามือเนี่ย อันนี้ถ้าเราเบาแสดงว่าสีมันจะไม่ค่อยเข้าหากันนะคะ เราต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ เด็กๆต้อง แรงนิดนึงเพื่อกล้ามเนื้อมือของเรานะคะ ไล่จากสีอ่อนขึ้นไปหาสีเข้มนะคะ เพื่อไม่ให้สำลีมันเลอะเทอะนะคะ อันนี้เป็นวิธีการ ถ้าสำลีมันเริ่มหนืด เราก็หามุมใหม่นะคะ เวลาคำว่าหนืดก็คือมันติดติด มันติดติด มันไม่เลื่อนไป ออกแรงนิดนึง นะคะ นิดนึง แล้วก็ฝนไปอย่างนี้เรื่อยๆ จนกระทั่ง จนกระทั่ง มันขึ้นไปหาสีส้ม นะคะ แล้วก็กลบรอยกระดาษขาวๆที่เรา ระบายนะคะ อ่ะ ถ้าเรากลับมามองเห็นสีเหลืองมี มีร่องรอยของกระดาษขาวโผล่อยู่ เราก็หามุม ของสำลีขาวๆนะคะ แล้วก็จัดการแก้ปัญหาตรงบริเวณนั้นซ้ำๆนะคะ ทำซ้ำๆอย่างนี้ นะคะ วนเบาๆก็ได้ เบาๆ จากนั้นเบาๆได้นะคะ แรงบ้างเบาบ้างสลับกันไป เด็กๆต้องดูว่า เอ่อ ถ้าเราแรงมากแล้วมันไม่ ไม่ ไม่ทำให้สีกลมกลืน เราก็ผ่อนน้ำหนักมือนะคะ อ่า จนกระทั่ง เราได้สี ที่มันกลมกลืนกันแบบนี้นะคะ นี่ เราเรียกว่าการไล่น้ำหนักสีส้มค่ะ เด็กๆทำงานตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปมิจะมาสอนให้วาดรูปลงบนพื้นสีส้มนี้ค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ